แต่ปลาหยังแน่ เบิ่งพี่น้องปลาตะเพียน โอ้ ผักแว่นคือหลายแท้ เฮ็ดหยังน้อ ควายเหลือสามตัว คือดื้อแท้ มีแต่ตัวดื้อๆ เออ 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 เจ็บ เจ็บ เออ เออ เบิ่งอีดา เบิ่ง เบิ่งครับ วิธีขุดแมงจีนูน โอ้
พูน
ปาด แมงจีนูนอีหยังของเขาเอิ้นนี่ คือตัวใหญ่แท้ มันไข่แล้วบ่ยามนี่ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดเป็นภาษาไทยนะครับ คือไม่ได้พูดภาษาไทยก็หลายนานมากนะครับ ที่ไม่ได้พูดภาษาไทย ปกติจะพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ เป็นภาษาตั้งแต่เกิดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะพูดเป็นภาษาไทย วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปสำรวจบริเวณที่มีควายกินหญ้านะครับ บริเวณท้องทุ่งนะครับ ครับทุกคน เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่มีควายนะครับ ทุกคนครับ บริเวณตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นสวนแตงโมนะครับ ที่ผมเคยพามาครั้งก่อนนะครับ เป็นสวนแตงโม ตอนนี้มันก็ปลูกได้อยู่บ่พ่อ ว่าสิบ่เว้าเป็นภาษาอีสาน ได้เว้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไสเบิ่งแหน่ กำลังสิไปถ่ายคลิปวิดีโอเอาควาย ตอนนี้พ่อผมก็กำลังตึกแหนะครับ พี่น้อง บ่เว้าเป็นภาษาไทยก็ได้ กำลังว่าสิเว้าเป็นภาษาไทย แต่ปลาหยังแหน่ โอ้ย จะแม่นคัก ตึกแหวันศีล มื้อนี้ 15 ค่ำ จะแม่นบ่เบิ่งมื้อ ได้อยู่บ่ โอ้ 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 ได้แล้ว เบิ่งพี่น้องปลาตะเพียน โอ้ ผักแว่นคือหลายแท้
มันเด็กบ่
ตึกไปจังได๋ ข้อยก็บ่กินดอกปลา อันนี้มีแต่ก้าง
เอ้า พ่อสิพ่อ
ข้อยบ่กินข้าวแลงนำคือเก่าหั่นล่ะ สายเบิ่ง ได้บ่
ลมล้านตึก
ควายก็อยู่หั่นนะครับพี่น้อง เออ โอ้ย ตำ ครับ เฮ็ดหยังน้อ ควายเหลือสามตัว แซ่บอยู่บ่ นี่กำลังกินหญ้าพอดี พอแล้วบ่พ่อ ใส่หมาหน่อย อยู่เถียงเบิดบ่ เอาพอกินบ่ ฝนว่าสิตกก็บ่ตก คือเก่า โอ้ย ให้มันตกแน่ ครับพี่น้อง หันเดหันหมา อีดอย คือมีตัวเดียว ดอย ดอย เร็ว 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 มาตัวเดียวบ่ นอกนั้นอยู่เถียงเนาะ หมามันมักเลาะนำคนแท้ได้นี่ มื้อปลูกมันคือกันเลาะนำเฮา อีแม่ก็ไล่เมือก็หลบมาคือเก่า
อีดอยดิ่งดิ่ง
มันมักอันนั้น ไปนำคนแท้ได้ ไปเมือนำอีพ่อ เร็ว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  ไปเมือนำอีพ่อ เอิ้นเอาพ่อ ไป สิมานำหยัง เมืองพุ้น เมืองพุ้น มันมานำเฮาล่ะ ไปเมือนำอีพ่อ เมือแม่ ไป ไป เมือ เบิ่ง เอิ้นเอาพ่อ ไปแล้วนะครับ เบิ่ง อย่าหลบมา เบิ่ง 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 หลบมาเฮ็ดหยัง จักทางเมืออยู่ดอก ซ่างมัน จะแม่นดื้อ จะแม่นดื้อ เดี๋ยวสิเอามาส่งเองนะครับ ควายก็สามตัวอยู่นี่ ดิก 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 สายเราไปหา หมาบักดิกก็อยู่พุ้น เฮ้ยว่าสิบ่เว้าไทยพี่น้อง เพราะว่าสิบ่เว้าอีสาน ได้เว้าคือเก่า มา มาสิอุ้มเอา โอ้ย ดิก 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 ด้า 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 หานมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> คือดื้อแท้ มีแต่ตัวดื้อๆ เออ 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 เจ็บ เจ็บ เออ เออ เบิ่งอีด้า เบิ่ง เจ็บ เจ็บ ครับพี่น้อง หมามันดีใจหลายนะครับ <laughs> บ่ได้พ้อผมมื้อหนึ่ง เบิ่ง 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 มาเร็ว เร็ว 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 สามตัวเลยนะครับพี่น้อง สามตัว จะมันเพิ่นคัก ไป ไป เมือเถียงนำอีพ่อไป คักหลาย ไปเบิ่งฝายกลาง มาคันสันอุ้มเอาอีดอย <laughs> เออ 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 จะมันคัก บักดิกคือกัน เมื่อยบ่ โอ้ย ครับพี่ คักหลายพี่น้อง หมาสามตัว ไปแล่น แล่น แล่นติล่ะ โอ้ย สิมานำคนหยัง นี่ครับ ฝายกลาง โอ้ ฟ้าฮ้องพี่น้อง มื้อแลงขอให้ฝนตกเด้อ ไคแน่มีหมาสามตัวกับมาเป็นหมู่อยู่นะครับ เออ ขูดมือ ดื้อแฮง นี่พี่น้อง ฝายกลาง มื้อวานนั่นปลาบืนขึ้นมาตายนะครับพี่น้อง บวกควาย น้ำแห้งแฮงครับพี่น้อง เบิ่งติ น้ำแห้งแฮง ปลาก็อยู่ในขี้ตมนะครับ พากันเมือเถียงเด้อ อย่านำมาเด้อบัดนี้ เบิ่งพี่น้อง ขนหมา เป็นตาซังตาซัง มาแต่ละเทื่อกระโดดขูดกระโดดขูด พากันเมือเด้อ อย่านำมา นี่ครับก็เป็นธรรมชาตินะครับ พี่น้อง ธรรมชาติของชาวอีสาน บ่อนนี่ก็เป็นสวนยางพ่อผมนะครับ บ่อนนี่ที่ผมยืนอยู่นี่เป็นฝายกลางนะครับ นี่ฝายกลาง ทางลงไปพุ้นสิเป็นฝายใต้นะครับ ลงไปพุ้นอีก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งฝายเทิง พี่น้องตอนนี้ก็เสียงฟ้าฮ้องนำนะครับ หวังว่าฝนจะตกมื้อแลง ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งฝายเทิงนะครับพี่น้อง ไสอีดา อีดอย มาก็สั่นขึ้นมานำกัน หมาอีดอยนะครับนี่ เออ อีดาก็สิขึ้นนำบ่ เออ บักดิก <laughs> โอ้ย ครับ ฟ้าฮ้องพี่น้อง ฟ้าฮ้อง ผมต้องรีบถ่ายทำนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกมานี่ยากเลยนะครับ ฟ้าฮ้องครับพี่น้องตอนนี้ เดี๋ยวเดินทางไปฝายเทิงก่อนพี่น้อง อย่างรวดเร็ว โอ้ เห็นบ่บรรยากาศด้านหลัง ความเป็นอีสานแฮง ความเป็นอีสานแฮงนะครับพี่น้อง บ่อนนี้บ่อนผมมานั่งกินข้าวเด้อพี่น้อง บ่อนผมมานั่งกินข้าว พากันเมือไป อย่านำมา เมือเด้อ ได้อยู่บ่ ไปเบิ่งเพิ่นขุดแมงจีนูนครับพี่น้อง เพิ่นกำลังขุดแมงจีนูนพอดี พากันเมือเด้อ จักนำมาอยู่หมาก็ได้ เฮ้ย สิได้เมือส่งอีกแล้วนี่ มาแล้วบ่จักเมือแล้วนี่ ได้หลายอยู่บ่
ก็บ่ได้หลาย เอากินอยู่
เบิ่งครับ วิธีขุดแมงจีนูน โอ้
พูน
ปาด แมงจีนูนอีหยังของเขาเอิ้นนี่
แมงจีนูน
คือตัวใหญ่แท้ มันไข่แล้วบ่ยามนี่
กำลังสิไข่
โอ้ อุ้ย ฟ้าฮ้องแบบแฮง
เออ
เฮ็ดจั่งใดดีบัดนี้ หมาพวกนี้ก็บ่เมือนำ มึงสิจักเมือเองอยู่บ่ ฟ้าฮ้องแฮง
ฟ้าฮ้องแล้ว
ว่าสิไปถ่ายฝายเทิง ฟ้าฝนฟ้าสิมาก่อนแน่นี่เนาะ เฮ็ดจั่งใด มาส่งหมาสองตัวก่อนบ่ ไป ไป สิมาส่งอยู่เถียงสูกะสัน มา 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 สิพามาส่งเถียง พี่น้องเอาเป็นรอบหน้าเนาะ สิพาไปเบิ่งฝายเทิงที่บ่อนทางเหนือนั่น เพราะว่าตอนนี้ฝนก็สิตกนะครับ ผมสิไปส่งหมาอยู่เถียงนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ติดตามสุขุสุคนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย